ก็เป็นงงๆ ลูกค้ามาถึงร้าน ไม่พูดอะไร นั่งก้มแต่โทรศัพท์สั่งก็ไม่สั่ง
สั่งแล้ว
<sighs> ว่าเหมือนเดิม <laughs> โอเค โอเค รอแป๊บ เหมือนเดิม <laughs> โอเค ก๋วยจั๊บมีเหลืองน้ำข้นน้ำน้อยๆปรุงนี่ โอเค จัดไป <laughs> เอามาโป้งน้ำน้อยๆน้ำมาไงๆเยอะ
แม่ไปเลย
แมวแมวจรทำแต่ไม่อยู่ เอาไปเลี้ยงที่หรอไป
แล้วมีไปจ่ายกินก็มา
เออไม่เลี้ยงหมาบอก
งานสองตัว
โอ้อาหารขอบคุณค่ะไข่ต้ม ต้มสองฟองนะคะแต่ว่าผิงกินไปแล้วฟองนึงอันนี้เป็นหมกปลาดุกตั้งแต่เมื่อคืน อาหารเช้าอืมปลาดุกสมุนไพรอุ้ยลวงลวงลวงสิบโมงสี่สิบแปดอืมยายาทำหมกปลาดุกมื้อเช้าชอบเนื้อปลาดุกแบบนี้ค่ะ หนังมันแบบกรึบๆดี เอาไปทอดแล้วก็เอาไปผัดพริกแกงก็อร่อย หรือเอาไปผัดเผ็ดแบบ ใส่ พริกไทยใส่กระชายอย่างนี้ก็อร่อย ครับ อืมอร่อย เอาไปทอด ผัดพริกแกงสมัยก่อนกินเกือบทุกวันสมัยทำงาน อยู่โรงงานหมายถึงว่า เป็น พ่อค้าตัวน้อยๆว่า ครับ ครับผม คุณจ้า เพราะว่าทำอันนี้ธรรมดามาปรุง
อันนี้ของยายหน่อย
เออธรรมดา
เท่าไหร่
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบบาท ไปแล้วเอาน้ำทอนไป
เรามีหมองไว้อ่ะต่างกันด้วยค่ะ
โอ้ยบอยวิวหมองไหวเงินมาสั่นเมื่อ โทรศัพท์มันร้อนอ่ะเอาอันนี้ก่อนอ่า มันยังว่านั่น ฮะ มันกินยัง ก็จับบ่
กินเบิดบ่ เหม็นสวมมากเลย
เอาเส้นงานด้วยเลย อันนี้เพิ่มเส้นด้วยนะแล้วก็อันนั้นเพิ่มเนื้อเปื่อยเนาะ มานั่งก่อนหามานั่งก่อนนั่งกันน้ำโม่เหมือนจักกันอยู่อ่ะ ฝนลงมาเลย
ทำไมอ่ะทำไมเกิดเป็นตัว
ตกแล้ว
กินนี่
จับเพิ่มเนื้อเปื่อย เอายังทำ ก็จับบอก เป็นยัง เอามีขาบอกเออเออ เมื่อนี้ว่ามีข้องหามีแต่ดูก ดูกันดูกหมู เออ บ่เปียกง่ายเลย ดูกหมูใส่สวยได้บ่ล่ะมันดูก ข้าวสำแข้งนี่
ต้นน้อยนะนี่
ตอนน้อยมันบ่มี
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม ใส่หอมกระเทียมอยู่บ่เพิ่น
บักโต ใส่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 
ใส่ยังมาหน่อยบ่
เนี่ย
อ่ะอันนี้เนื้อเปื่อย กะเพราหมูสับ เขาก็ต้องคิดเอาได้เนาะ เออ
ทิ้งย่างไปเท่ากันถังดำไม่เลย ฟังนั่นล่ะ
โอ้ยมันก็หลายเลย
มันมาตามข่อยเลย
เออใช่เหรอ หลายเหรอ
จ้า เมื่อแล้ว มันอย่างคนได้นี่
เอออาจจะมีขาวใส่มันนะครับน้ำตก อะลูก โทรศัพท์ลืมเลย
เอาเงินใส่ให้แน่
ใส่นี่วะเอาโทรศัพท์ใส่อีกบ่เอาบ่โอ้ก็ว่ามันเสียใส่
บอ
แม่จะลวกเอาบ่ บ่ เขาสอบบ่ฮัม โอ้ของแท้เนาะ คุณน่ะ ตายแล้วบัดนี้ จันทร์ฮอดศุกร์กับซั่วสิฮอดวันเสาร์หน้าบัดนี้ เฮ้อเนาะ สิปิดเทอมแล้วบ่ ใกล้สิปิดเทอมแล้วบ่โอเคโอเค มันนี่สิบเอ็ดเดือนหน้าบ่ เออใกล้แล้วใกล้แล้ว กินหยังก่อนมีขาวคือเอา จัดไปมื้อนี้บ่มีโครงไก่มื้อนี้ มื้อหน้ามื้อหน้า ยกถ้วยติว่าหั่น ยายเพี้ยนให้หน่อยบ่วะ เฮ็ดไปกันนะว่าหั่นเฮ็ดได้ก่อน <laughs> อายผู้สาวอายผู้สาว ยายเพี้ยนให้หน่อยบ่โอ้ยเนาะ สาวหนามาอีกบ่สาวหนา
มา
โอเคโอเค วันหยุดเด็กๆก็จะมา อิ่มแล้วบ่นั่ง เรียบร้อยอืม แซ่บอะไร
แซ่บ อะไรเป็นข้าวเบรก
สิปิดเทอมแล้วบ่ใกล้แล้วบ่
ไก่แล้วเดือนตุลา
เดือนหน้า
แมน
วันที่
วันที่สิบ
ครูบอกแล้วบ่นี่สิ
เอ็ด แมนบอกแล้ว
อ่าอ่า อันนั้นก็โกโกวา โกโกวากำลังกินข้าว
ผู้บอกแล้วว่าวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ด
อ๋อ ทะเลาะกันนิดหน่อย ทะเลาะกันนิดหน่อย สรุปแล้วสิบหรือสิบเอ็ด
เก้า สิบ
เนี่ยไผมาเก่ามาอีกแล้วประเดี๋ยว
ปิ้ง เอาก็บอกว่าวันที่สิบนะมันตรงกับวันเสาร์
เออปิดมือได้กับมือนั่นละ
วันเสาร์ ฮะ
ไปแล้วเด็กแก๊งสมัยก่อนนี้ยาย่าตำส้มตำเขาก็จะมากินกันเป็นแก๊งอย่างนี้นะ รับสมัครลูกค้าหลายอัตรา โกโกวากำลังกินอยู่ ก๋วยเตี๋ยว คุณอาน้ำมะพร้าวเบาๆโกโกวา ผัดซีอิ๊ว ใส่แต่หมูกับไข่ หอมมาก ดึงดึง สี่สิบบาท ชื่อ ก๋วยเตี๋ยวย่างข้าวเผา เส้นเล็กผัดซีอิ๊ว ใส่ถั่วงอก โอ้สีสัน เรียบร้อย ชม น่ากินมากเลยนะอันนี้ผัดซีอิ๊วเส้นเล็ก สี่สิบบาท ถั่วงอกสด กระเด็นกระดอน หอมมาก หนึบหนับ มามาใส่เกลือป่นกันด้วย โรยข้างๆ
อ่าถ้าใส่ยิบบีบข้างๆ
นี่แล้วก็มีมะนาว
อ่าหน้าใส่ ก็พริกป่นกับ เพื่อ
เดี๋ยวเครื่องปรุงเดี๋ยวแยกต่างหาก
วาง
ก็มีมะนาว ฟิลเหมือนผัดไทยแต่ว่า อืม ว้าวอลังการงานสร้างสี่สิบบาท ปิดก่อน ไปส่งออเดอร์นี้
ร้านอื่นหยิบหมี่เหลืองเขาจะหยิบเป็นก้อนนะคะเขาเขาไม่ไม่ไม่ได้สะแบบนี้แล้วค่ะ
เออ
อันนี้หยิบเอาเลยค่ะ
ก้อนหนึ่งหน่อยๆนึงตีเนาะ
เออเขาเขาเขาไม่เขาไม่นี่อย่างนี้
ร้านอื่นเขาให้น้อยกับร้านนี้ยิ่งน้อยค่ะ
ให้ ร้านอื่นเขาจะหยิบเป็นก้อนเนี่ยอันนี้เรา
เออขยี้อันนี้เรา
อันนี้ลวงไปเลยแล้วก็ จะหยิบแล้วแต่คนใครกินน้อยเราก็ให้น้อยใครกินเยอะเราก็ให้เยอะแต่ราคาเดียวกันราคาเดิมมา
เกินเกิน แต่ราคาเดิมค่ะ เราดูคนด้วยนะบางบางคนให้เยอะก็กินไม่หมด
เราไม่หวงเส้นนะคะ
อ่า
เราไม่หวงทุกอย่าง
กำไรล่ะคะ <laughs> กำไรก็นั่งกุมขมับอยู่ค่ะ อันนี้หมี่เหลืองเนื้อสด ใส่ถุงใส่น้ำไปเลยน้ำตก อันนี้เออออเดอร์ นี่ก๋วยจั๊บ กะเพรา นี่ดูเนื้อสวยมาก
โอ้แบบเยอะ
เยอะมากเกินเกิน
ไม่หมดไม่หมด เขากินไม่หมดไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่ เนื้อสวยนะครับวันนี้ โอ้ย เนื้อน่ากินมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โล
ฮัลโหล
จ้า
เปิดร้านที่บอก
เปิดด้วยจ้า
เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กถุงหนึ่ง
จ้า เล็กเนื้อสดลืมว่าหมูได้บ่เนื้อบ่ทันเปื่อย
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้วเปื่อยแล้วเออเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้วบ่อ่า เอาเอาเออเออเคเคอันแยกน้ำอยู่บ่
บ่แยก
บ่แยกเนาะใส่
เอาน้ำหลายเด้อ
เอาน้ำหน่อยๆเนาะเล็กเล็ก
เล็กเนื้อเปื่อย
เล็กเนื้อเปื่อยน้ำน้อยๆเนาะ จ้าจ้าโอเคจ้าจ้าส่งเฮือนเนาะจ้าจ้า
ไป
ฮะ อันใกล้แล้วล่ะทาเจ้าอยู่กินอย่างเนาะจ้า